แล้วเริ่มเกมกันแล้ว
ดูฮะ
ประเดิมกันดูดีกว่าว่าทีมไทยเรานั้นจะผ่านไปได้อีกบูย่าหรือเปล่า เท่ากับว่าวันนี้จะเปิดมาแทบจะมีแต่ทีมไทยเลยนะ
อืม
ตลอดสี่ สามโดดที่ผ่านมา โอ้โหจะมีไทยยาวๆไว้หกเกมเราก็สัมภาษณ์กันแต่ทีมไทย
โอ้โห แบบนั้นนี่ น่าจะ น่าจะเหมือนกับว่า คงต้องคิดคำถามเยอะๆหน่อยนะครับผมใช่
ครับผม เออเนาะแล้วเปิดมาที่เวแก๊งเวียดนามครับวีเกมมิ่ง
โอ้ วีจี เอ็ม ใช่ฮะ จะมาเจอตรงนี้ฮะ กับทางฝั่งของดีว่านะครับผม
เอาแล้วเดี๋ยวบากับหยุดเดวายูไนเต็ดจากอินโดครับไหวหรือเปล่าลงน้ำตรงนี้โยกมาสำหรับบินซูครับ
อุ้ย
ไหลยิงอยู่ลูกบา solo play แล้วเปิดกองไฟยื้อพลังชีวิตตัวเองก่อนหมุนไปหมุนมาตรงนี้เวียนหัวหมดแล้วครับวิ่งสลับวิ่งจุกประตู โอ้โหแล้วยิงไปลูดไปตรงนี้ไม่โดนสักทีวิ่งอยู่นั่นแหละอ่ะวิ่งไปเอา
โอ้โห อ่ะ อ่ะ เอาสิ
ทั้งวันยังได้ตรงนี้เออวิ่งไป
อ่ะ
โยกมาครับโอ้โหแล้วไม่ เค โอ จี เจอกับเฮวี่ด้วยครับโอ้โหอยากเห็นทีมไทยครับตอนนี้ขวาบน
เค โอ จี ใช่ฮะ โอ้ เค โอ จี โดนอีกแล้วเหรอฮะ
โดนครับสำหรับโอซาก้าครับล่วงลงไปครับเป็นผู้ใดเข้ามาเป็น
โอ้ โอ้โอซาก้า
first blood ด้วยหนึ่ง elim ครับแต่ตรงนี้ยังคงวิ่งกันอยู่ครับวิ่งทั้งวันครับตามจับได้กันสักที
โอ้โห นี่ฮะ ซ้ำครับ ต้องรีบซ้ำเอ้า
เอ้าแล้วเค โอจี
เฮ้ย
โดนเวียดนามใช่ครับจบสิบสองครับสำหรับ
ออกเลยเหรอฮะ
เค โอ จี ครับ
โอ้
โอ้เกมนี้มีเวียดนามมาเยือนทัพเฉยครับ
โอ้โห ยังคงต้องเหนื่อยกันต่อเลยฮะ ทางเป็นทาง เค โอ จี ฮะ ตอนนี้ แต่นี่ฮะ ดูเดว่าก่อนนะครับผม โดนยิงร่วงไปฮะ ขอไกลๆครับผม
เอาแล้วตรงนี้ไล่ตักเข้ามาครับสำหรับเดวาจูก็อยู่แล้วมีเอลีน่าตามมาเช็คหมดเลยครับเคลียร์ไปสองอีลิมลากมาเดวาเหลือคนเดียวครับวิ่งหนีออกไปเซก
อื ม ใช่ น่าจะต้องหนีก่อนเนาะ เซฟตัวเองฮะ
ใช่ครับเซฟต่อไปครับ อาคาวาตรงนี้สำหรับเอลีน่าไล่กับวีเกมมิ่ง โซนกันอยู่ โอ้โหแล้วพื้นที่โดนบีบเยอะนะสำหรับสำหรับทางด้านของวีเกมมิ่ง
อืม ครับผม เฮฟวี่เมื่อกี้เหมือนจะมีตี้มารับต่อนะครับ จาก เอ ดี เอส นะครับผม นั่นแหละครับผมโดนไปฮะ
เตรียมครับด้านในด้านหน้าเข้ามา แล้วเหมือนจะโดนเปิดเข้าไปชุดหนึ่งด้วยครับด้านหลังเข้ามาโปเตเต้ยิงเข้ามาครับแต่ว่าโดนกองไฟยื้อแต่ไม่มีผลอะไรเพราะตามมาช่วยกันได้สำหรับโปเตเต้
โอ้นัวจังฮะ โอ้โห
ลากก็ต่อออกัสตามมาแจมครับด้านหลังเข้าด้วยครับมีบินซูยิงหัวออกัสลูกลงไปครับแต่ว่านี่โปเตเต้ครับ
โอ้
ลูกโม่คู่พยายามสู้ชีวิตแต่ไม่ไหว
โอ้ โอ้ ซ้อนกันหลายมุมเหลือเกินฮะ โอ้โห
เหลี่ยมนี้เวียดนามจอง
ใช่ฮะ แต่ว่าดีว่า วี จี เอ็ม แกยังพอจะดึงเพื่อนขึ้นมาได้นะครับผมแต่นี่ยัง
โอ้โห
triple kill โชว์ไปครับ
วันทานครับ
ใช่ฮะ
วิ่งจากเวียดนามครับมันทำให้เอริน่าต้องไปดึงกันใหม่ครับชุบอีกสองคนกลับมาในเกมอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ใช่ฮะ แฟดก็ดึงเพื่อนมาด้วยเหมือนกันนะครับผม เอาแล้วเดินมาเจอตรงนี้ยังไงครับ บอมเทฮะ อุ้ย เจ็บ
เกือบนะ
เจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะ
เอาแล้วชัดอัพแบกอีกแล้วนะชัดอัพนะ
เออ
ยืนหนึ่งอีกแล้วหนึ่งสี่เวียดนาม
มาครับ นี่ โอ้โห ยืนเดี่ยวจริงฮะคนนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยหัวหัว
ดักมาอุ้ยเจ็บนะ อุ้ยยังไง
damage แดง้
โอ นั่นแหละครับผมเรียบร้อยฮะ
เอาหลังมาเก็บอีกเปล่าเอาโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้โหซ้อนโอ้ มันนัวเกินครับ
ใช่
น่าจะหนักไปหน่อยครับอ่ะเดว่าฮะออกอันดับสิบเอ็ดนะครับผม
แต่ว่าซื้อเวลาให้กับวีเกมมิ่งไปเยอะเหมือนกันนะฮะกับการที่ชุบชีวิตเพื่อนกลับมาทำให้เพื่อนเนี่ยยังพอมีเวลาตั้งตัวนะ
ใช่ฮะ ครับผม ยังคงต้องนัวกันต่อนะครับผมตรงนี้ยังไม่เคลียร์นะ
โอ้ สามนาทีครับบวกกันไปแล้วมีอีโวดีวายด้วยบวกทีม ทีมแฟดหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบ
น่าจะแฟดนะครับ
โอ้โหโดนยึดมา
นี่ไงนี่ไงเนียนมาอืม
เหมือนสลับโลกคู่ขนานนะจากอีโวฟินิกเล่นเมืองนี้เป็นอีโวดีวาย
ใช่ ครับผม
กลับมาเปลี่ยนอีโวคนละประเทศนะแต่แฟดก็ยังคงเจอเป็นอีโวเหมือนเดิม
ครับผม ใช่ฮะ โอ้เราดู
โอ้แต่แซมเทอร์ทีนนะโดนยันบินยิงไป
หมุนหมุนหมุนหาครับไม่เจอฮะ
หาอยู่ครับไปครับ
แน่ อุ้ยหลังแตะโดนยิงเคาะหลังมาครับตรงนี้ฮะโอ้โหโดดมาไม่ได้เช็คนะครับผม
โอ้ย
โอ้
เคลียร์ได้
เรียบร้อยฮะใช่ฮะเกือบไปแล้วนะครับผม
เอาแล้ว
จนได้ครับทางฝั่งของแฟลตนะครับผม
แฟดจะได้ประกาศศักดาแล้วนะ
นั่นดิ
เออหลังจากที่โดนคาบ้านไปสองสามเกมแล้วตอนนี้กลับมายึดบ้านตัวเองได้เออถึง
อืมน่าจะเริ่มแบบว่ามีมีลูกล่อลูกชนเริ่มใส่บ้างแล้วนะครับผม
อย่างน้อยเขาก็ยังไหวกับอีโวอินโดนะอ่าแต่ถ้าเป็นอีโวฟินิกเรามานี่อาจจะยืนได้ไม่นานขนาดนี้
อืม อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวรอดูภาพกีฬามันๆไฮไลท์หลังจบ
<laughs> นี่ฮะมียิงมาฝั่งนู้นเห็นอยู่เหมือนกันฮะแต่น่าจะไม่แจมครับเอาอีโวซีวายฮะออกอันดับสิบครับผมโดนจากทางฝั่งของแฟลตนะครับผม เอ๊แฟลตเขา ค่อนข้างมาอยู่นะครับเนี่ยรอบนี้
ยังไหวนะ
ยิงไปอืม
อ่าอย่างน้อยก็เป็นพื้นที่บ้านตัวเองด้วยแหละก็ต้องเล่นให้มี
ใช่ฮะ
power สักหน่อย
ครับผม
เพราะว่า ดี วาย เองก็ไม่ใช่ทีมที่จะเล่นเมืองประจำ
ครับผม
โอ้โหแล้วนี่ครับเฮฟวี่ กับฟารางครับโอ้เพิ่งเห็นเขานะสำหรับฟารางในเกมนี้ครับ
อืม ดูจะนิ่งๆนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเดินเดือดเท่าไหร่นะเหมือนรอดักมากกว่า
แก๊งจากมาเลเซียครับ
ครับผมข้างหน้ามีเฮฟวี่รออยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่อยากเข้าไปเหมือนแค่จะมาตามดูเฉยๆนะจ้องๆไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้
อืมนิ่งนิ่งนิ่งเกินนะครับผม
เออ คือเหมือนมาสเกลแหละอ่าแล้วอาจจะมาส่งเพื่อดูข้อมูลก่อนแล้วทำให้เพื่อนได้ยิงครับ
อืม โอ้แต่ โดนเคาะอยู่นะครับน่ะทางฝั่งของเฮฟวี่ฮะ
จะถอยทันหรือเปล่าครับ
ที่โล่งด้วยฮะโอ
ตัดใจโอ้ยแล้วลูก้นี่
ยเอ้าทูแบดฮะ
ฝืนเล่นครับโดนเขาสวนมาครับ
นั่นดี โอ้แล้วเพื่อนอยู่ใกล้พอที่จะดึงได้ไหมฮะนะ
สวนไม่ได้ด้วยนะเสียหนึ่ง
เนี่ยนะครับ จนได้ฮะเฮฟวี่สวนคืนมาได้ครับตรงนี้ฮะ
ไปส่องเขาคิดว่าเขาไม่รู้ครับ
ใช่นี่เห็นนะแต่ว่าเพื่อนเพิ่งล้มไปหนึ่งนะจะเอาเปล่า
ไม่โดน
ลองทีนึง
ฮึบ
โบ๊ะอื้อ
มีสะดุ้งอยู่บ้างครับแล้วเปิดจุดไปด้วยครับ วงกำลังเข้านะไล่ตอนมาเฮฟวี่ครับจะมีมียิงโดรนขึ้นมาชั้นสองครับ เช็คจุดกลับมาแล้วมีปืนระเบิด โอ้ยยิงมาค้รับจรวดตรงนี้จกไปหนึ่งเม็ด
อู น่าจะได้แค่แรกๆกันนิดหน่อยนะครับแค่ต่อขำๆนั่นดิ
จะเสียจุดยิงนะ โอ้ยมาครับพยายามจะเจาะให้ได้
ฝั่งเขาได้ที่ดีกว่าด้วยนะผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่า เอาไง
ที่ดีก็จริงแต่เขามาเยอะนะ
อืม
เฮฟวี่มาเยอะมากครับตอนนี้ดันเข้ามาสามคนประชิดบ้านครับ
มอง
โอ้แล้วคนเดียวแบบนี้ระเบิดเข้าไป
เอาไง อ่ะหย่อนไป
เช็คจุดไอ้ลูกไอ้ลูก
อื ม ไป
เพื่อชัวร์โดนด้วยโดนด้วย
อื ม
ชาร์จไหมหรือเห็นกี่คนอะยิงโหเขาอัดรัวๆครับจรวดเม็ดนี้ยิงจากด้านข้างโดยทอม
อู้
เอ็กซ์ ที
เอาชัวร์นะครับผมอ่ะ
เต็มไปหมดเลยระบงระเบิด
ไป อืมไปซ้ำครับเน้นเคลียร์นะครับผมเอาชัวร์เนาะตอนนี้
โอ้ เอาครับ ใช่ครับเก้าอีลิมครับจากทางฝั่งของเฮฟวี่เปิดมาต้นเกมด้วยที่ไปปะทะกับ เค โอ จี
ใช่ฮะ
ถือว่าไปเยือนถิ่นกันมาครับ
โอ้นี่ก็จัดโหดเหมือนกันเนาะเก้า elim นะครับผมแล้ววงฮะตอนนี้ ตามที่เห็นเลยนะครับผมก็ยังคงกระจายกระจายตัวกันอยู่นอกๆวงกันนะครับ
วงไม่ได้แบบถ้าเปิดทางให้ทีมไทยสักเท่าไหร่นะ
อืม
มาดูจากพื้นที่ตอนนี้เนี่ยหลังบ้าน eArena ก็มีวีเกมมิ่งตัดด้วยรวมถึงซ้ายล่างเนี่ยแอคแท็กออราวก็ยังอยู่ในช่วงการเซตการเข้าวง
ครับผม
จะขึ้นไปที่สโนว์ฟอลก็ยังได้ครับหรือว่าจะใช้เครื่องแท่นยิงเนี่ย ตัดเข้าค่ายทหารเลยก็ได้
อืม
อาจจะต้องรอดูครับกับพื้นที่ตรงนี้ความเสี่ยงการตัดสินใจเข้าแล้วออกไม่ได้เนี่ย เสี่ยงนะ
อืมแต่วงไม่แออัดเหมือนรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วค่อนข้างจะแน่นกว่านี้นะครับ
ใช่ครับด่านนี้มันกว้าง
อืม
เออมันกว้างครับโอกาสการเจอกันเนี่ยจะเจอกันในโซนของระยะไกลซะมากกว่า
ครับผม
นอกจากว่าคุณจะใช้รถเนี่ยในการทิ่มไปเลยครับ
ก็จะเป็นปืนระยะกลางถึงไกลซะส่วนใหญ่นะครับผมเน้นเคาะกันนะ นี่ฮะสเปซครับ
ใช่ครับ สเปซจากทาง้
โอ
ฟารางก็ไปยิงกับเฮฟวี่มา
ฟารางครับใช่ อืมตัดคืนมาได้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะต้องดูครับว่า
ใช่
คู่นี้เขาจะยิงกันต่อหรือเปล่า นะทางฝั่ง Expand ครับนี่ก็พยายามจะเคาะอยู่ครับรอยฮะอยู่หน้าเนินตรงนี้ฮะ
แต่หยุดอะไรมากไม่ได้ครับมันเป็นมุมอับซะด้วย เอ เอ ยังพอตัวเองหลบมุมตรงนั้นได้ครับ
ครับผม
โอ้ยวอมาวิ่งออกข้างครับยังไม่สายเกินไปที่จะย้อนกลับไปตั้งหลักกันใหม่
อ่ะ ยังไม่รีบเนาะตอนนี้ ยิง
เอาละ
น่าจะเห็นอะไรบนฟ้านะครับผม
เห็นอะไรบนฟ้าเห็นตรงนี้สอย
ไข่หน้านั่นไข่นะครับผม
ฝรั่งจะเอาคืนนะเห็นเฮฟวี่มาเอาไปได้แล้วมาแบบล้างแค้นไงดึงกลับมาแล้วก็เล่นคืน
อืม
โอ้แต่ว่าเลือก skill เลือกอะไรมาเนี่ยเน้น teamfight นะแต่กลับไม่กล้าที่จะไปลองสู้ครับ
อืม
โอ้ตอนนี้เฮฟวี่โดนน็อกไปด้วยนะเหมือนไปพลาดกับ โดนจรวดยิงมาหรือเปล่าอ่าเหมือนขึ้นชื่อครับล็อก missile แล้วฝรั่งดันสูงครับเฮฟวี่โดนรับเยอะด้วย เอาแล้วแบบนี้มีลุ้นแน่ๆครับเตรียมตีครับ set up นานมาก สฟารางครับใกล้ๆก็มีทีมแฟดด้วยนะ
โอ้ กลายเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดขึ้นมานิดนึงเหมือนกันเนาะเริ่มตึงๆนะหลายๆคนเริ่มแบบว่าค่อยๆโซนกันแล้ว
ใช่ อ่า
เน้นชัวร์นะแต่ว่านี่ฮะโดนเจ็บอยู่นะครับทางฝั่งเฮฟวี่ฮะแล้วเหมือนจะตามมายิงยัดอยู่ตรงนี้ฮะ
เอา
วอไปก่อนเอ้ายังไงฮะ
ขังตัวเองทั้งนั้นครับโอ้โหระเบิดสักลูกต้องเข้ามาแล้วครับ
อืม
ยิงอยู่ตรงนี้ครับพยายามจะเคลียร์ให้วอลด้วยสำหรับมิดนาวครับออกข้างมาด้านหลังมีฝรั่งครับล้อมหน้าล้อมหลังแล้วสู้ครับสู้ชีวิตตรงนี้โอ้โห
โอ้โหชีวิตสู้กลับ
เต็มที่แล้วตรงนี้เต็มที่แล้วฝรั่งเหลือสอง
อืม
เก็บไปอีกได้ครับสำหรับทางฝรั่งครับ double elim มาแล้วว่ามินาว
โอ้
ก็ล้มลงไปเหลือบัฟฟาโลวิ่งอยู่ครับ
ใช่ฮะเหลือคนเดียวแล้วด้วยนะครับน่าจะต้องรีบวิ่งหน่อยนะครับ
เอาแล้ววิ่งไปข้างหน้าเจอเพื่อนร่วมชาติครับทีมแฟดมาแล้วฮะ
เออ
มาแล้วครับแล้วเก้า
โอ
elim ตรงนี้จะจ้บที่เก้าด้วยหรือไม่สำหรับเฮฟวี่
แต่ก็ยังได้ตั้งเก้าแต้มนะถ้าเกิดว่าออกตอนนี้นะครับผม
ได้ครับตัดภาพมาครับ eArena เจอกับทาง
อืม
Attack All Around ครับการเป็นทีมไทยตรงนี้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย นะฮะมาอีกทีหนึ่งเฮฟวี่เองก็เจอเพื่อนร่วมชาติตัดไปแล้วจบที่เก้าได้เก้า elim
ไม่ไหวจริงฮะเหลือคนเดียวครับเพื่อนลงไปเร็วครับผม
เตรียมครับเตรียมตัวง้างมาโฟกี้ยิงสกิดไป้ก่อนครับเปิดกองไฟครับเปิดเซฟานี่ด้วยครับการระเบิดมาในโซนด้านนี้แล้วพยายามจะเจาะครับสำหรับออกัสครับไม่รู้ว่าใจร้อนกันไปหรือเปล่าแล้วโฟกี้ยิงเข้ามาหัว้แตกไปครับออกัสเปิดสองมาตัวเองน้องเองก็มาครับแล้วจับกอนแล้วดักเก็บลิมิตไปครับเหลือชัดอัพคนเดียวอีกครั้งหนึ่งโอ้แล้วชัดอัพยืนคนเดียวเล่นคนเดียวแบบนี้ไม่ไหวครับ eArena จบที่แปดครับแล้วเป็นสี่
นี่ไงโอ เจาะสวยครับ อู อืม โอ้ไม่ไหวฮะ
elim จาก Attack All Round
โอ้พยายามได้เต็มที่แล้วครับแต่ว่าไม่ไหวจริงฮะจังหวะชาร์จเมื่อกี้นี้มีสวนกลับมาทีหน้าแตกเหมือนกันนะครับผม
โอ้โห
โอ้โหวัดใจกันเนาะจังหวะเสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผมไม่ไหวติงตรงนี้
ใช่
เอาแล้ววงโอ้ด้านในเหลือทีมอินโดกับเวียดนามเต็มไปหมดเลย Attack All Around เป็นทีมเดียวด้วยครับจากประเทศไทยของเราที่ต้องไปฝ่าอีกหกทีม ที่กำลังรออยู่ด้วยครับ
คงต้องเน้นเยอะหน่อยนะครับผมในรอบนี้นะฮะ ทางฝั่ง วี จี เอ็ม ครับ
เอาแล้วด้านในครับบีเกมมิ่งครับเวียดนามเจอกับ เอ ซี เอส ด้วยครับ
โอ้
โอ้ฝรั่งเข้าวงไม่ทันนะเสียไปหนึ่งด้วย
ใช่ฮะเสียไปหนึ่งครับ
ทันหรือเปล่าตรงนี้ครับ เอ ซี เอส คุมวงอยู่ในเฟสที่สี่นะไว้แต่ออราวครับโดดมาเจอห้ลังโกดังแบบนี้ก็เจอดักจากแอสซิตี้ไปสินะแต่ว่าผมว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
โอ
ถ้าจะเข้าไม่ยากนะขอแค่มีไอวอลปูให้มากพอเนี่ยหรือไม่ก็อาจจะรอดจากระเบิดไป
อืม ใช่ฮะ แต่ก็ เอ เอ เมื่อกี้ค่อนข้างจะมีมุมยิงค่อนข้างสูงกว่าหน่อยนึงนะครับเนี่ยตรงมุมนี้ถ้าถ้าไม่รอแบบใจเย็นๆจริงๆแล้วดันเข้าอาจจะเสียเปรียบได้นะฮะ อ่ะ
โอ้ยแล้วไป
กอดโทบี้อู้เจ็บหลังฮะอู้ยังไงต้องวอลปิดไปก่อนฮะ
อาการหนักซะแล้วหน้าหลังเข้าหน้าหลังเข้าแล้วไทยเข้าหลังค้รับโอกาสเดียวสำหรับการเคลียร์แอซิตี้ไปครับถึงจะผ่านตรงนี้ได้ยังมีวีเกมมิ่งจากเวียดนามรอแจมมือที่สามครับเลยเปิดมาตรงนี้มีคนร่วงลงไปแล้วโฟกี้ยิงเข้าก่อนครับเหมือนจะโดนเกือบโดนหัว
นั่นสิฮะ โอ อุ้ย โอ้ฝรั่ง
โอ้แล้วฟาราครับเจอเพื่อนร่วมชาติดักไปเหมือนกันจาก X-Plan ตรงนี้โยกมาด้านข้างครับโอ้โหวาทานครับยิงหัวใส่โฟกี้ครับกับ
ใช่ฮะโอโฟกี้
กำลังจะขึ้นชาร์จพอดีครับ
โอ้
โอ้แต่ว่าฉี่ออกมาเลี่ยงที่จะปะทะครับทิ้งเพื่อนหนึ่งคนเอาไว้เบรกเกม Attack All Round ก่อนแต่ เอ เอ เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยจะหยุดหรือจะต่อดีโอ้แต่มันไม่มีที่ให้หยุดแล้วครับ
ต้องไปฮะ
ออกมาด้านหลังด้วยครับจับกอขึ้นมาเปิดโคโน่ดักอยู่รำไปหนึ่งสเต็ปรออยู่ครับเปิดกองไฟยื้อวงโยกข้างมาแล้วยิงสู้ไม่ไหวครับ
ไม่งั้นยากฮะ โอ้ไม่ไหวฮะ
เลือดไม่พอครับแล้วเหลือหอยสังก่อนขอแจมแล้วยิงยิงโอ้ได้ตัวหนึ่งมาหอยสังขออีกตัวหนึ่งทีมไทยยังไหวไหมยื้อก่อนแล้วจบอันดับหกไปเลย้ครับ
เกม โอ น่าจะกะว่าตัดตัวเอาแต้มเพิ่มแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับ เต็มที่แล้วฮะได้ที่หกนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะดูกันต่อครับผมทางฝั่งของ วี จี เอ็ม ครับตอนนี้มีเจ็ด elim นะครับผม
เอาครับลุ้นครับถือว่าเกมนี้จะมีใครปลดล็อกครับสำหรับทีมต่างชาติมาแล้ว
โอ
วี Gaming
้ เนี่ยสวยฮะตรงนั้นนะบอมเทนะครับผม ทำได้ดีครับผมนี่เคาะไกลครับทางฝั่งของเรครับจาก เอส อี เอส นะครับผม
เอาแล้วแล้วเจาะ
ได้ปะ
เจาะรัวๆ Expand อ้าวไปยัดใส่แฟดแบบนี้เรียบร้อยมาเลเซียครับเทมาใส่แฟดรัวๆด้านข้าง
เออ โอ้โห หน้าชิดวอลครับต้องทำเต็มที่อันดันเข้าไปครับยังไงดีตรงนี้พยายามจะรออยู่แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้นะ
อ่า
คิริสปีจากทางฝั่งของวันทันนะครับผมตรงนั้น
ต่อข้างมาแล้วแฟดแตกครับ
โอ้แฟด โอ้โหโดนบีบสองข้างนะครับผม
ใช่เสียอีลิมให้วงไปด้วยนะไม่มีใครได้แต้มสองตรงนั้นไป
ใช่ฮะ
เสียจากอินโดครับได้วงด้วยเอาแล้วเขาจะปลดล็อก Booyah ที่สองของวันนี้ครับโอ้เมื่อวานเนี่ยเอเอสได้ Booyah ไปแล้วนะ
ครับผม
อ่ากำลังจะมาครับ
แต่ต้อง
เอ็ก พีเปิด เอ็ก พี เปิดเข้ามารัวๆวีเก้มมิ่งด้วยโอ้
โอ สวยครับบิงซู
ยมีแต่คนอยากได้
โอ้โห
หนักแน่นหนักแน่นเอาเอซิตี้ก็ไปดักวีเกมมิ่งมาเหมือนกันครับถือว่าสูสีเอส
วันนี้แกจัดรัวมากฮะ จี ดี ฮะ
เอาแล้ว จี เด ก็ได้อยู่แล้วโยกมาด้านข้างมีบีบวันทานสิบอีลิมแบกเพื่อนไปเอาสิบเอ็ดอีลิม
โอ้ อู้ Expand ออกอันดับสี่นะครับผมแล้วออกต่อเลยฮะไซตี้ฮะอันดับสามครับเหลือสองตี้ครับตอนนี้
เอาแล้ว นิดเดียวครับ วี Gaming ครับยืนหนึ่งจะเป็นแบบชัตอัพหรือเปล่านะอ่า
หนักอยู่นะ
หนักอยู่นะแต่บอกเลยมันไม่ง่ายไงมันไม่ง่าย
อืม
เอส อีเอส ครับ Booyah ครั้งที่สองในวันนี้ โอ้จากอินโดนีเซียครับ
นะ พวกเขาทำได้นะครับผมแต่ว่าในรอบนี้ก็มีหลายๆทีมเหมือนจะเริ่มค่อนข้างที่จะแบบว่าเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
อย่างเฮฟวี่กับตัว วี จี เอ็ม ก็ค่อนข้างมาเหมือนกันนะยิงได้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องอันดับเนี่ยยังมีผล
ใช่ครับ